เรามาดูตัวอย่างที่ เกี่ยวกับการใช้หลักช่องหลักรังนกพิราบ ต่อไปนะครับ ตัวอย่างนี้มีจำนวนเต็ม สิบสอง จำนวนจงแสดงว่ามี สอง จำนวนที่มีผลต่างหารด้วย สิบเอ็ด ลงตัว คราวนี้สิ่งที่จะเป็นนกคืออะไรนะครับ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนว่ามันควรจะเป็นจำนวนเต็มนะครับ คราวนี้รังจะเป็นในลักษณะใดที่สองจำนวนที่ไปอยู่ ในรังนั้นหรือมีสมบัติที่เหมือนกัน มันจะมีผลต่างหารด้วย สิบเอ็ด ลงลงตัว ตัวนี้ก็แทบแทบจะเป็นพื้นฐานใน ทฤษฎีจำนวนนะครับ ก็คือ เศษจากการหารด้วย สิบเอ็ด นะครับ หรือถ้าเรียนระดับสูงจะเรียกว่าชั้นตกค้างหรืออะไรก็ก็แล้วแต่นะครับ ก็เราก็พูดว่าเศษจากการหารด้วย สิบเอ็ด ซึ่งมันก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ก็คือการหารลงตัว แล้วก็เศษหนึ่งเศษสองจนกระทั่งถึง เศษสิบนะครับ ก็ก็จะมีเศษทั้งหมด สิบเอ็ด ค่า เป็นหลัก คราวนี้เนื่องจากว่าเรามี จำนวนเต็มมากกว่าจำนวนเศษนะครับ แล้วก็จากหลักรังนกพิราบก็จะมีจำนวนสองจำนวนที่เศษจากการหารด้วย สิบเอ็ด เท่ากัน ซึ่งเราก็จะได้ว่าผลต่างของจำนวนสองจำนวนดังกล่าวหารด้วย สิบเอ็ด ลงตัวนะครับ ตัวนี้ก็จากพื้นพื้นฐานหรือถ้าเราจะเขียน เขียนอธิบายนะครับ ก็ สมมุติว่าตัวนี้ A ตัวนี้นะครับเมื่อกี้ มีปัญหาเกี่ยวกับปากกาแป๊บนึงโอเค นะครับ A นะครับเท่ากับ สิบเอ็ด นะครับคูณกับ A หนึ่ง นะครับ บวก C นะครับ B เท่ากับ สิบเอ็ด B หนึ่ง บวก C C คือเศษที่เท่าเท่ากัน ผลต่างของ A ลบ B นะครับ A ลบ B ก็จะเป็น สิบเอ็ด คูณกับ A ในวงเล็บ A หนึ่ง ลบ B หนึ่ง C ตัดกันนะครับ แสดงว่าผลต่างตัวนี้ สิบเอ็ด หารลงตัว ตามที่เราต้องการนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวหนึ่งซึ่งเป็นพื้นฐานเลยว่าตัวที่ สองจำนวนที่มีผลต่าง หารด้วยจำนวนนั้น จำนวนที่เราสนใจลงตัวนะครับ ก็จะจะอยู่ใน ในเซตที่มีเศษจากการหารด้วยจำนวนนั้นเท่าเท่ากัน เราจะนำไปใช้กับข้ออื่นๆด้วย งั้นขอไปข้อข้อนี้ก่อนนะครับจงแสดงว่ามีจำนวนเต็มบวกที่เขียนในฐานสิบที่ตัวเลขในแต่ละหลักเป็นหนึ่งกับศูนย์ที่หารด้วย สองพันสิบเอ็ด ลงตัว นี้สังเกตว่าสังเกตว่า ตัวนี้ไม่ชัดแล้วว่านกคืออะไรนะครับ แต่ว่าการหารด้วย สองพันสิบเอ็ด ลงลงตัว เราสามารถที่จะไปประยุกต์จากข้อก่อนหน้าได้ว่ามันก็น่าจะเป็นเศษที่เกิดจากการหารด้วย สองพันสิบเอ็ด นะครับดังนั้นจำนวนของเราก็ควรจะมีมากกว่า สองพันสิบเอ็ด ตัวนะครับและจำนวนของเราจะสร้างมาในลักษณะอย่างไรนะครับถึงจะ ถึงจะ มีแต่ละหลักเป็นหนึ่งกับศูนย์ แล้วก็ หาพวกที่เศษ เท่าๆกันแล้วผลต่าง ได้สิ่งที่เราต้องการในลักษณะนะครับ การสร้างของเรานะครับเราก็จะ มีจำนวนหนึ่ง นะครับ มีหนึ่ง มีสิบเอ็ด ร้อยสิบเอ็ดเรื่อยๆจนกระทั่งมีหนึ่ง หนึ่ง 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 อยู่ สองพันสิบสอง หลัก คราวนี้นะครับ เนื่องจากว่าเศษ ที่หารด้วย สองพันสิบเอ็ด ที่ เป็นไปได้เหมือนข้อก่อนก็คือมี สองพันสิบเอ็ด ตัวนะครับมันก็จะมีพวก จำนวนในนี้ ซึ่งมันมี สองพันสิบสอง ตัวต้องมีสองตัวนะครับที่มีเศษเหลือจากการถูกหารด้วย สองพันสิบเอ็ด เท่ากัน เราก็เอาสองจำนวนนั้นมานะครับก็จะมี ทั้งสองตัวก็เป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งหมดอีกตัวหนึ่งให้มี i หลักอีกตัวหนึ่งมี j หลักเนื่องจากมันไม่ไม่เท่ากันเราก็ให้ j มากกว่า i นะครับ พอ j มากกว่า i แล้วก็เหมือนข้อก่อนที่ว่าผลต่างของมันนะครับ มันก็จะหารด้วย สองพันสิบเอ็ด ลงลงตัวเอาสองจำนวนนี้ เอาจำนวนนี้ตั้งลบด้วยจำนวนนี้ได้ออกมาเป็น หนึ่ง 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 นะครับที่มีหนึ่งทั้งหมดอยู่ j ลบ i นะครับแล้วก็มีศูนย์ที่เหลืออยู่ i นะครับตัวนี้ก็จะ ถูกหารด้วย สองพันสิบเอ็ด ลงตัว นะครับคลิปนี้เอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ มีคนหกคนในงานเลี้ยงสังสรรค์และมีการจับมือทักทายกัน โดยอาจจะมีคนที่จับมือกันหรืออาจจะมีคนที่ไม่จับมือกับใครเลยก็ได้จงแสดงว่ามีคนสองคนที่มีจำนวนคนที่จับมือในงานเลี้ยงสังสรรค์เท่ากัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจากครั้งก่อนมีไหมยังไม่มีใช่ไหมครับ เอาละเรามาสร้างตัวอย่างของเรานะครับ เพื่อให้เข้าใจว่าโจทย์ข้อนี้หมายถึงอะไรตัวอย่างนะครับ เราสามารถแทนคนด้วยจุดยอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับการจับมือนะครับ ถ้าสองคนนี้จับมือกันเราให้มีเส้น เส้นเชื่อมถ้าสองคนนี้ ไม่มีการจับมือเราก็ไม่ใส่เส้นเชื่อมให้มันนะครับตอนนี้ผมก็ วาดไปเรื่อยๆ โอเค นะครับสมมติว่าเป็น เป็นในลักษณะนี้ เนาะทีนี้เราก็มาดูจำนวนการจับมือนะครับตัวนี้มีสามตัวนี้มีสอง สอง สอง สาม สองนะครับ หรือบาง อ่า ตัวนี้จะเห็นเห็นว่านะครับเราสามารถเลือก จุดนี้กับจุดนี้ที่มี จำนวนการจับมือเท่ากันตัวนี้มีสองตัวนี้มีสองนะครับแต่คำถามคือแล้วมันใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะครับตัวนี้เราเพียงแค่ทำความเข้าใจโจทย์ว่ามันหมายถึงอะไรนะครับ เอาละเรามาดูวิธีทำในการทำข้อนี้กัน นะครับ อันนี้แทนคนหกคนเป็นนกอันนี้รังของเรานะครับก็คือจำนวนการจับมือ แต่ว่า ข้อนี้สังเกตว่าการจับมือที่เป็นไปได้นะครับสมมติว่าเราเป็นหนึ่งคนในงานเลี้ยงที่มี ทั้งหมดหกคนนะครับจำนวนการจับมือเรามีได้เท่าไหร่บ้างก็มีตั้งแต่ศูนย์ก็คือเราไม่จับมือกับใครเลย ก็เป็นเป็นได้นะครับ เราอาจจะจับมือกับคนแค่หนึ่งคนไล่เลียงไปเรื่อยๆถึงจับมือกับคนคนทั้งหมดในงานงานเลี้ยง ซึ่งไม่รวมตัวเราก็จะเป็นห้านะครับอันนี้ปรากฏว่าค่าที่มันเป็นไปได้มีทั้งหมดอยู่ หกค่า แสดงว่าเราไม่สามารถที่จะใช้หลักรังนกพิราบโดยตรงได้ได้แล้วเพราะว่าจำนวนคนกับจำนวนนก เท่ากัน นะครับจำนวนนกขออภัยจำนวนนกกับจำนวนรังเท่าเท่ากัน คราวนี้เราก็มาดูพิจารณา กรณีที่เป็นเป็นไปได้นะครับ เป็นไปได้ไหมว่าที่จำนวนนกเท่ากับจำนวนรังก็คือคนหกคนมีจำนวนการจับมือที่แตกต่างกันหกค่าวิเคราะห์เข้าไปนะครับ ถ้ามันมีหกค่ามันมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงห้าแสดงว่ามีหนึ่ง หนึ่งคนที่มีการจับมือกับห้าคนที่เหลือ แต่ว่าในการที่จับมือกับห้าคนที่ที่เหลือแสดงว่าทุกคนจะต้องมีการจับมืออย่างน้อยหนึ่งครั้งกับคน คนนั้นที่จับมือกับห้า ห้าคนนะครับ แสดงว่าการจับมือกับคนศูนย์คนเป็นไปไม่ได้นะครับดังนั้นทำให้เกิดข้อขัดแย้งกรณีนี้จึงเป็นไปไม่ได้ พอตัด กรณีนี้ออกนะครับ ก็จะเหลือแค่คนหกคนมีจำนวนการจับมือที่แตกต่างกันไม่เกินห้าค่าแล้วซึ่งเราสามารถที่จะใช้หลักการรังนก พิราบได้ก็แสดงว่ามีคนสองคนที่มีจำนวนการจับมือ ในงานเลี้ยงเท่ากันนะครับ ตัวอย่างนี้ก็จะเป็น หลักการ รังนกพิราบ